ไปไปไปเพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนเราตายว่ะไอ้สมพี่
เฮ้ยตามมา
เพื่อนเราตายว่ะ ไอ้สมพี่ไอ้สมพี่อะ ไอ้หมอ
อันนี้ผมอยู่นี่
ไปไปเร็วเร็วเร็ว เอาไปเอาไม่ต้องบ้านผีสิงอันนี้ไปไกลๆเลย มาเร็วกินเหล้าเร็วเกี่ยวอะไรกันครับมาเร็วแล้วกินเหล้าเร็วเกี่ยวอะไรกัน ผมมาทำ story ใครกล้ามีกับผมมาแค่นั้นแหละ
พี่ตอด
ทามคลิปพายหรือไปต่อย
พี่ตอด
ที่
พี่
ไปต่อยที่จริงกินเหล้าอะไรครับว่า
วลี <laughs> มันลากไม่ได้ตำรวจไม่ครบอ่ะ
เออมันไปปล่อยไกลๆพอ ลงน้ำสระแก้วลงน้ำสระแก้ว
<laughs> พี่วลีมันผิดกฎนะเนี่ยพี่วลีโดนใบเหลืองนะเนี่ย
อะไร
โดนใบเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่ะก็แค่ลากไงแต่ไม่ต้องทิ้งขนาดนั้น
เอา ไม่มันก็ผิดไงห้ามเคลื่อนย้ายศพไง
ตำรวจหมอครบนี่ตำรวจ6หมอ 6
ไม่ครบไม่ครบไหน
มึงจะด่าแม่พี่เขาทำไมเขาทำอะไรให้มึงถ้าจะด่าแม่เขามึงด่า
ไอ้ควายหมอ6 ตำรวจ6 ครับ เขาอย่างละ5 ครับ
ไม่เมื่อกี้มันจะไม่ครบไว้พี่
พ่อเขาด้วย
ครบแล้วมันครบตั้งนานแล้วไอ้โง่
มันเพิ่งมาเข้า พี่วลีผมมี stream พี่
ปล่อย
วันนั้นผมไปร้านแม่แหม่มโดนแม่แหม่ด่า
ผิดกฎที่ผายเลย
ผมเลยบอกไปว่าพูดไม่เข้าหูระวังกระจู๋เข้าหีนะครับ
เจอกันเด้อสุดหล่อบอดิน หลวน้อง
ชายไหนพี่
ตอนนี้พี่อยู่
เดี๋ยวพี่ชายอยู่ไหน
ทะเลสาบพี่อยู่ทะเลสาบอนามัน
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่
บอกอยู่ทะเลสาบอนามัน
ไอ้จอนมึงจะคอโชว์ตูดรอบสองวันหนอะครับพี่ออยฝากถามอะ
โอเคโอเค
ไอ้ตามึงจะคอโชว์ตูดรอบสองวันไหนพี่ออยฝากถามพี่ออยฝากถามพ่อ
มึง บอกแล้วนะว่า
ฮะ
ขยะขยะ
ขยะพ่อมึงอะเป็นเฮียอะไร
ขยะต้องขยะ ขยะขยะ
ฮะไอ้หน้าส้นตีนคนอย่างมึงอยู่อย่างงี้อะ
ขยะขยะ
กูว่ามึงไม่น่านอนในน้ำว่ะไอ้เฮียคนอย่างมึงอะ
เอาไปซื้อเหล้ากินนะจากบ่าวกาน่า
เอาดิอุ้มไปเลยอุ้มไปเลย ขยะ อุ้มไปเลยอุ้มไปเลย